ถามอันไหนดีเนี่ย ลองดูคำถามนี้แล้วกัน
อืม
อาจารย์คิดยังไงกับหุ้นที่ under value ที่ราคาต่ำ เรื้อรังครับ
โอเค ต่ำเรื้อรังเนี่ยนะครับ พี่คิดว่ามันมีหลายกรณีเหมือนกันนะครับ เอากรณีแรกก่อน กรณีแรกเนี่ยพี่ว่าเลวร้ายที่สุด นะ ก็คือตัวหุ้นเนี่ย พื้นฐานเขาเนี่ยอาจจะประมาณว่าอิ่มตัวแล้วกันนะเป็นหุ้นอิ่มตัวแล้วนะแล้วก็ ไม่ไปไหนแล้วว่างั้นเถอะนะราคาไม่ไปไหนแล้วไม่มีการเติบโตแล้วยอดขายไม่เติบโตนู่นนี่นั่นนู่นแล้วนะ อันเนี้ย ถ้าราคาหุ้นเนี่ยต่ำเรื้อรังเนี่ยพี่คิดว่าเป็นไปได้นะเบิร์ตที่
อืม
หุ้นตัวเนี้ย นักลงทุนคนอื่นเนี่ยมองเห็นว่าหุ้นตัวเนี้ย ไม่ควรที่จะถูกกลับไปเทรดในราคาเดิมอีกแล้ว นึกออกไหม
อืม
เป็นไปได้นะเป็นไปได้ไม่ใช่เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้นะครับ นะคือหมายความว่านักลงทุนเนี่ยภาพรวมเนี่ยมองว่า ลดความแพงความถูกแพงของหุ้นตัวนี้ลงไปแล้วแบบถาวรก็มีเหมือนกัน นึกออกไหมครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกว่ามันมักจะเกิดขึ้นกับหุ้นที่แบบเป็นอิ่มตัวนะเบิร์ต
อ่า
นะเป็นอิ่มตัวนะเป็นอิ่มตัวเป็นหลักนะครับ อ่ะนี่ประการแรกนะครับทางที่สองเนี่ย ก็ต้องถามต่อว่าพื้นฐานของกิจการเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าในทางไม่ดีอ่ะ นะ พื้นฐานกิจการเนี่ยมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ดีหรือเปล่า ข้อนี้พี่ว่าก็
ครับ
ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะ ต้องตรวจสอบเหมือนกันเพราะว่า บางทีเราคือต้องบอกว่าโจทย์มาเนี่ยคำถามมาเนี่ย
อืม
เราก็ไม่มั่นใจว่า เจ้าของคำถามเนี่ย อาจจะวิเคราะห์คุณภาพธุรกิจอ่ะเคลียร์แล้วหรือเปล่า ถ้าเคลียร์แล้วไม่ว่ากันนะ แต่ก็พูดไว้เผื่อๆแล้วกันว่า มันไม่แน่บางอย่างว่าพื้นฐานกิจการเนี่ยมันเปลี่ยนไปทางไม่ดีแล้วนะดังนั้นราคาหุ้นเนี่ยก็อาจจะบอกว่านักลงทุนโดยส่วนใหญ่จะมองว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้นะไม่มีทางหรอกที่จะกลับมามีกำไรอ่ะเหมือนในอดีตได้นึกออกปะ
อ่า
ไม่มีทางหรอกที่ราคาหุ้นจะกลับไปเทรดอยู่ในแบบ P สูงๆได้เพราะมันแบบพื้นฐานมันไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเป็นไปได้เหมือนกันทางที่สองนะครับ
อืม
นะ สามนะกรณีที่สามนะครับ พี่คิดว่า สมมุติว่าเราเนี่ยประเมินคุณภาพดีแล้วคุณภาพดีนะดีเหมือนเดิมดีกว่าเดิมด้วยนะกำไรเติบโตขึ้นนะกำไรเติบโตขึ้น
อืม
แต่ราคาหุ้นเนี่ยไม่ไปไหน ราคาหุ้นไม่ไปไหนนะครับถ้าเคสนี้ส่วนตัวเนี่ย พี่คิดว่า เป็นโอกาสที่ดีนะ
อ่าครับ
เป็นโอกาสที่ดีนะเพราะว่า เราได้ลงทุนในหุ้นที่พื้นฐานดีมากๆแล้วก็ดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ในขณะที่ราคาหุ้นมัน laggard อันนี้แหละพี่ว่ามันท้าทายนักลงทุนมากๆว่า
อืม
เราเนี่ย จะเชื่อมั่นในสิ่งที่เราคิดหรือวิเคราะห์เนี่ยมากแค่ไหน
อืม
ใช่ปะว่าเอ้ยสิ่งที่เราคิดวิเคราะห์เนี่ยมันถูกต้องจริงไหมพี่บอกว่าสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นตัวบอกครับผลลัพธ์เนี่ยไม่ใช่ราคาหุ้นนะครับผลลัพธ์เนี่ยคือผลประกอบการ
อืม
ของบริษัทถ้าผลประกอบการของบริษัทเนี่ยครับมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับปีนี้คนอื่นมองไม่เห็นไม่เป็นไรครับ
ครับ
ปีหน้าคนอื่นมองไม่เห็นไม่เป็นไรครับ3 ปีครับ ถ้ามันไม่มีคนเห็นเลยนะครับพี่บอกเลยว่า ก็ให้มันรู้ไป แต่จะบอกว่ามันค่อนข้างยากนะเพราะว่า
อืม
<coughs> ยังไงดีอะ มันเกิดขึ้นค่อนข้างยากอะเพราะว่าถ้ากำไรมันเติบโตขึ้นทุกปีด้วยใช่ไหมครับราคาหุ้นอะมันเท่าเดิมมันแปลว่า
อืม
PE อะจะลดลงเรื่อยๆถูกต้องไหมครับเพราะ PE มันคือ
อืมๆ
P อยู่ข้างบน E อยู่ข้างล่าง E คือ earning ถ้าราคาหุ้นมันเท่าเดิมแต่ตัวล่างมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะสุดท้ายค่า PE ก็จะลดลงเรื่อยๆเพราะตัวหารมันใหญ่ขึ้นถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย PE จะลดต่ำลงมาเรื่อยๆพี่ว่า มันเป็นไปได้แหละแต่พี่ว่า3ปีเนี่ยโหยากมากอ่ะที่มันจะไม่สะท้อนนะครับ ยากมากนะครับ
อืม
ยากมากๆดังนั้นเนี่ยส่วนมาก VI เนี่ยเราก็จะมีกรอบมี time frame ที่เราจะไว้ดูว่าเฮ้ยคนอื่นเนี่ยจะคิดเหมือนเราเมื่อไหร่เนี่ยมักจะเป็นกรอบเนี้ยประมาณ3ปี นะครับ
อืม
นี้มีทางที่4ด้วยมีทางที่4 ด้วย
อ๋อมี4 อีกครับ
4มี4ด้วย มันมีบางกรณีครับอันนี้พี่เคยเจอในเหตุการณ์ของจริงปัจจุบันนี้ก็ยังเคยเจออยู่นะครับไม่รู้เป็นหุ้นตัวเดียวกันหรือเปล่า
<chuckles>
คือ ในอดีตเนี่ย หุ้นตัวเนี้ย ถูกคาดหวัง ไว้สูงเกินไป
อืม
ถูกคาดหวังไว้สูงเกินไปคือในอดีตเนี่ย PE เป็น100เท่าเลยเบิร์ต
อ๋อสูงกว่ามูลค่ามัน
ใช่สูงกว่ามูลค่ามันมากเกินไปในอดีต
ที่มันเป็นมากๆครับ
ใช่แต่ว่าเขาเนี่ยโตทุกปีเลยนะกำไรรายได้เติบโตทุกปีเลยเบิร์ตทุกปีมาตลอด10ปีเลย10ปีเลย
อืม ครับ
ราคาหุ้นไม่ไปไหนเลย10ปีนะครับก็เป็นไปได้อย่างที่บอกว่าเป็นเคสที่4คือว่าในอดีตเนี่ยราคาหุ้นน่ะถูก คาดหวังไว้สูงเกินจริงมากเกินไปอ่ะ PE 100เท่านี่พี่ว่ามันก็เวอร์มากอ่ะใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้น แต่พอมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ พอราคาหุ้นมันเท่าเดิมมาตลอดใช่ไหมครับแต่ว่าตัวหารหรือว่ากำไรสุทธิเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นมาทุกปีใช่ไหมครับทำให้สุดท้ายเนี่ย PE ก็ลดลงเรื่อยๆถูกต้องไหม PE ลดลงเรื่อยๆถูกต้องไหมครับ อันนี้เคสแบบนี้แหละครับนี่ออกไหม
อ๋อ
คือการที่เราซื้อเนี่ย ประเด็นนี้นะครับ ในการประเมินมูลค่าธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ เราต้องมองไปที่อนาคตนะมองไปที่อนาคตของธุรกิจเป็นหลักนะครับ บางครั้งบางเหตุการณ์เนี่ยพี่บอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถเอา PE ในอดีตเนี่ยมาใช้ได้เสมอนะครับ
อืม
เราไม่สามารถเอา
อืม
PE ในอดีตเนี่ยมาใช้ได้เสมอว่าแบบเฮ้ยต้องเอาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็ ไม่ได้เสมอไปนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เคสเมื่อกี้เลยก็คือว่า บางครั้งเนี่ยมันเป็นไปได้เบิร์ดที่ในอดีตเนี่ยหุ้นตัวนี้ถูกเทรดที่ PE แบบสูงเกินจริงแบบเวอร์มากอ่ะ
อืม
ประมาณนี้เป็นต้น แล้วก็ค่อยลดลงลดลงเรื่อยๆตามกำไรที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ PE ลดลงสวนทางกับกำไรที่เพิ่มขึ้นประมาณนี้ แล้วอันเนี้ยก็ต้องมีการประเมินคุณภาพธุรกิจว่าคุณภาพธุรกิจแบบนี้นะลักษณะธุรกิจแบบนี้นะเขาเนี่ยควรมี PE เท่าไหร่ อันนี้อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ใช้ศิลปะในการประเมินเนี่ยพอสมควรนะครับ
โอเคถ้าผมพยายาม recap ก็คือจากคำถามว่า อาจารย์คิดยังไงกับหุ้นที่ under value ที่ราคาต่ำเรื้อรังพี่ภาคก็บอกว่าคือมี4กรณี2กรณีแรกคือเราเนี่ยอาจจะประเมินคุณภาพ ได้ ยังไม่ครบถ้วน ใช่ไหมครับไอ
อัน
แบบแรกก็คือ
อิ่มตัว
มันอิ่มตัวแล้ว
ใช่มันอิ่มตัวแล้วก็ นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะมองก็ได้เบิร์ตวาเฮ้ยมันไม่ควรเทรดอยู่ที่ค่าเฉลี่ยเดิมแล้วนึกออกปะ
อืม อืม่
เพราะมันอิ่มตัวไปแล้วอย่างนี้นึกออกปะ
อ่า
สองเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกันคือว่าแต่ว่าฝั่งที่ว่าพื้นฐานมันแย่ลงนะราคาก็เลยต้องลงไงพื้นฐานมันเปลี่ยนแบบแย่ลงราคามันก็เลยต้องลงพอลงปุ๊บเนี่ย
พื้นฐานเปลี่ยน อืม
มันก็อาจจะไม่ขึ้นกลับไปอีกแล้วก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม นักลงทุนอื่นๆก็ไอ้นี่เหมือนกันก็ให้มูลค่าเขาต่ำลงแล้วเพราะพื้นฐานเปลี่ยน
สามเนี่ยก็คือ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องให้ต่ำแบบถาวร
สามคือถ้า เราประเมินคุณภาพถูก แล้วแต่ว่า กิจการก็โตขึ้นด้วยกำไรก็โตขึ้นทุกปีแต่ราคาก็ไม่ขึ้นอันเนี้ยดีพี่ภาค
ดี
ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการเก็บหุ้นซื้อเพิ่มได้เรื่อยๆนานๆซึ่งอันเนี้ยผมก็ต้องให้เครดิตเลยนะคือ
ซื้อ ใช่ ใช่ใช่
ปีที่ผ่านมาเนี่ย กับปีที่เห็นพี่ประภาสทำอย่างเงี้ยหลายตัวมากๆแล้วนะครับ ก็คือไอ้ไลฟ์วันจันทร์ในกลุ่มปิดเราจะมีแบบเอาหุ้นที่น่าสนใจมาอธิบายข้อมูลทั้งหมดนะครับโดยพี่ประภาสอ่ะแบบเอาใน 56-1 ในอะไรพวกนี้งบการเงินมานั่งแกะออกมานะครับ ก็พบว่ามันเป็นอย่างนั้นเยอะมากเลยว่าแบบ
ใช่
คือยัง เหมือน หุ้นอะไรว่าไม่รู้จักเพิ่งเคยรู้จักนั่นแหละแล้วก็ไม่ค่อยมีข่าวไม่ค่อยมีอะไรใครพูดถึง แต่รอไปสักพักนึงอ่ะโอ้โหมาแล้วโบกเริ่มเชียร์แล้วราคาก็วิ่ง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 แล้วเห็นแบบหลายรอบเลยนะครับหลายตัวเลย อันนี้ก็คือในกรณีที่เรา ดูมาละเอียดแล้วคิดถูกแล้วก็ถือว่าดีก็ซื้อไปเก็บไป
ใช่
นะครับ แต่ก็อย่าลืมกระจายความเสี่ยงแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือ แต่ก่อนมันเทรด PE สูงมากความคาดหวังสูงมากจาก
ใช่
แม้ว่า กำไรมันโตขึ้น แต่มันก็ยังไม่เท่ากับความคาดหวังนั้น
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ละ
ผ่านมาเป็น10 ปีแล้วก็มีนะ
อืม
ก็จะมีหุ้นบางตัวนะที่ก็อยู่ในเรดาร์พี่ก็มีเหมือนกัน
อืม
ประมาณนี้ว่าก็เป็นแบบนี้แบบที่พูดนี่เลยว่า เนี่ยในอดีตเนี่ย PE มันโอ้โหเป็น100 เท่าเลย100 กว่าเท่าอย่างเงี้ยโหเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ประมาณนี้ นะแล้วก็
ลงไฟฟ้าอะไรพวกนี้ป่ะ
กำไรเนี่ย
<chuckles>
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ด้วย อ่า
เป็นหุ้นที่คุ้นเคยกันเลยแหละ
คือเวลา อ่าครับ อ๋อเหรอ <chuckles>
ที่ เราอ่ะคุ้นเคยกันเลยแหละ
อ๋อโอเค เออเออ อ่ะก็อันนี้เป็น เวลาประเมินเนี่ยพี่ภาคก็จะประเมิน เทียบกับ หุ้นประเภทเดียวกันตัวอื่นๆด้วยนะครับว่า PE มันเหมาะสมหรือเปล่านะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่ะ คำถามต่อมาไม่รู้ว่า